สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่บ้านต่างเนนพามาเก็บองุ่นนะคะเป็นองุ่นที่ปลูกทิ้งไว้แต่ไม่ได้ดูแลเลยค่ะแต่ก็พอจะมีผลให้เก็บนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาเก็บองุ่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นองุ่นเขียวค่ะ แต่กินแต่กินไม่หมดหรอกทุกคนเพราะว่ามันเยอะมากมันเยอะมากถ้าดูแลดีกว่านี้ก็น่าจะดกกว่านี้นะคะสวยมากเลยทุกคน แต่ว่าเราจะยังไม่เก็บสีดำนะวันนี้ชอบชอบสีเขียวมากกว่าชอบทานสีเขียวมากกว่าสีดำก็หวานเหมือนกันนะหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยดีค่ะถ้ายังไม่สุกมากก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ,นๆประมาณนี้มันพึ่งสุก ยังไม่สุกมากกําลังแบบว่าสดเลยค่ะทุกคนแต่ว่าอย่างอันนี้เปลือกมันหนานิดนึงเปลือกมันจะหนากว่าสีเขียวจริงๆองุ่นแบบนี้ก็เหมาะสําหรับการทาไวน์ค่ะเนี่ยแบบนี้เลยแต่วันนี้แต่วันนี้เราจะเก็บเฉพาะสีเขียวไปก่อนนะคะเดี๋ยวสีม่วงเราค่อยไว้มาวันหลังนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็เก็บได้หนึ่งตะกร้านะคะก็คือ เก็บไปประมาณ4-5พวงนะคะ4-5พวงก,ก็เต็มตะกร้าแล้วอันนี้อร่อยคะ่ะทุกคนรสชาติดีมากๆเลยหวานกำลังดีไม่หวานจนคันโคนะคะโอเคคะ่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมประมาณนี้นะคะเดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะพาเพื่อนๆมาตัดอ่อ,อง่นดำนะคะ มาตัดองางนดำสักหนึ่งตะกร้านะคะทุกคน